สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ เขาจะ Take Action ยังไงและเมื่อไหร่ ตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นความรู้สึกดีๆ มีความห่วงใย นะคะ มีความอบอ้อมอารีช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกัน มีการรับมีการให้ แต่ความสัมพันธ์มันเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆเติบโตไปทีละนิดอะ ออกแนวแบบดูแล take care ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แบบนั้น เป็นความสัมพันธ์ในเชิง on on off off <laughs> on on off off มามาหายหายมามาไปไป นะคะ จะไปก็ไปไม่จริง จะไปไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย คุยบ้างไม่คุยบ้าง มีความ กระตือรือร้นบ้าง เป็นบางครั้ง แล้วก็มีแผ่ว มันจะเป็นแบบ ช่วงหนึ่งดูแบบฮึกเหิม ดูมีความกระตือรือร้น คุยทุกวัน คุยแบบทั้งวัน หรือว่าโทรหาทุกวัน มาหามาเจอบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็จะมีช่วงแผ่ว ช่วงแผ่ว แผ่วไปเรื่อยๆ จนถึงกับหายไปเลยก็มี ถึงกับขนาดแบบไม่คุยกัน เป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยก็มี <laughs> เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีทั้งสุขและทุกข์ปนกันไป นะคะ มันเหมือนกับ มีคนหนึ่งที่จะเป็นคนคุมเกมอะ คุมเกมว่าแบบ จะไปทิศทางไหน จะทำยังไง ในขณะที่อีกคนก็ต้องคอยตามเกม แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ เหมือนเป็นผู้แพ้อะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ เอาจริงๆนะลึกๆในใจเขาก็รักคุณแหละเขาก็ชอบคุณมากนะคะก็รักคุณมากนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนมีความอ่อนไหวอารมณ์แปรปรวน มีความเซนซิทีฟมีความอ่อนไหวค่อนข้างมากค่อนข้างสูงคือเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้อะ ลึกๆอันนี้เราพูดถึงในใจลึกๆ <laughs> ในใจลึกๆก็คือก็มีคุณนะก็รักคุณนะแต่เป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะ บางวันอารมณ์ดีก็ดีน่ารักนะคะดีใจหายเลยแต่ว่าพอบางวัน เกิดจะหงุดหงิด เกิดจะอยากอยู่คนเดียวก็หายไปซะดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยก็มี ค่อนข้างจะเอาใจยากเป็นคนเอาใจยาก แล้วก็ค่อนข้างมีความเอาแต่ใจแต่เขาเองอ่ะเขาก็รักคุณเขาก็ชอบคุณถ้าตอนนี้เขาหายไปอ่ะเดี๋ยวเขามาง้อนะคะ ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงคุณ มีคนเข้ามาให้เขาเลือกนะเขามีตัวเลือกนะถ้าคุณสงสัยว่าเขามีคนอื่นไหมคือมันไม่เชิงว่าเขามีคนอื่นแต่เขามีตัวเลือกมีช้อยส์แต่ไอ้ช้อยต่างๆคนอื่นๆเนี่ย เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะตอนนี้ในหัวของเขาอ่ะเขาคิดถึงคุณเขานึกถึงคุณแล้วเดี๋ยวเขาอยากกลับมาหาคุณนะเขาอยากกลับมาขอโทษอยากกลับมาขอคืนดีนะคะ เขาจะ take action ยังไงต่อไป เร็วๆนี้ อ่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อไปนะคะสิ่งที่เขาจะทำอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าโกรธกันอยู่หรือมีปัญหามีประเด็นอะไรกันอยู่เดี๋ยวเขามาง้อเดี๋ยวเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณคำถามอะไรที่เคยคาใจเขาจะมีคำตอบให้คุณ หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันไม่ชัดเจนอ่ะคุณจะได้รู้คุณจะได้ เคลียร์ใจนะคะ เนี่ย บางคนเขาจะติดต่อมาเขาจะโทรหาเขาจะส่งข้อความมาเขาจะแชทมาแต่บางคนเขาอาจจะมาหาคุณ มาด้วยตัวของเขาเองนะคะ เร็วๆนี้ด้วยเร็วมากๆด้วย ประมาณ ภายใน7วัน7วัน7สัปดาห์ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือมกรากุมภา มกรากุมภาปีหน้าไปเลยเดี๋ยวนะ ช่วงไหน เนี่ยจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วอ่ะ ถ้ามันจะมีอะไรผิดพลาด หรือมันจะเกิดอะไรที่มันทำให้ดีเลย์ไปอ่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยอื่นๆอ่ะเป็นปัจจัยอื่นๆที่เหนือการควบคุม มันควบคุมไม่ได้หรือมันเกิดอะไรแทรกขึ้นมานะคะ อันนั้นน่ะมันก็จะอาจจะแบบดีเลย์ไปจนถึงแบบมกรากุมภามีนาปีหน้าแต่จะเป็นช่วงต้นปีหน้า อันนี้คือนานเลยนะ แต่ เรารู้สึกว่าเขาจะ take action เร็วๆนี้4วัน 7วัน4วัน4สัปดาห์7วัน7สัปดาห์ ช่วงฤดูใบไม้ผลิไม่ใช่ใบไม้ผลิช่วงเขาเรียกช่วงไหนนะใบไม้ผลิเนาะที่มันจะมีดอกไม้เยอะๆอะ ช่วงดอกไม้บานอะช่วงดอกไม้เยอะๆก็คือ ช่วงฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิ ประมาณนี้นะคะ9สัปดาห์9สัปดาห์ ก็ประมาณ2เดือนกว่าๆ9สัปดาห์ ประมาณนี้นะคะที่เขาจะติดต่อมาหรือมาหามาเจอหรือ take action มีคำตอบหรือว่ามีความชัดเจนในความสัมพันธ์ให้กับคุณ แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป ดีนะ King of Cups โอ้ Ace of Cups นะคะแล้วก็ Page of Cups เป็นการเริ่มต้นความรัก ใหม่ที่ดีเป็นรักใหม่กับคนเดิมเนี่ยแหละนะคะแต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีคราวนี้ก็คือมาแบบใจฟูอะ มาแบบความรักล้นใจมีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก นะคะโลกจะเป็นสีชมพูอ่ะคือหลังจากที่กลับมารักกันกลับมาคบหากันคือทุกอย่างมันจะดีแบบไหลลื่นนะคะ ดีหมดเลยการดูแลเอาใจใส่มีมากขึ้น แสดงความรักกันแบบมากขึ้นชัดเจนขึ้น เรียกว่าคลั่งรักเลยก็ได้ แบบนั้นเลย แล้วมันจะคงทนยาวนานไหมอะ เอ้ย Emperor Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งกังวลนะคะมันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ กลับมาครั้งนี้นะกลับมา ดีกันคืนดีกันครั้งเนี้ยมีความเป็นไปได้ว่าจะ จริงจังนะคะมีความมั่นคงคบหากันแบบยาวๆเลยแต่ว่า ให้ตัดความกังวลให้ตัดความคิดมากออกไป นะ เพราะว่าถ้าคิดมากหรือกังวลเนี่ยมันอาจจะทำให้ ความสัมพันธ์ มันสั่นคลอนได้อะค่ะ ทั้งที่มันไม่มีอะไรแต่เราคิดไปก่อนเราคิดในแง่ร้ายคิดในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แทนที่จะมีความสุขอะมันก็สุขไม่เต็มที่ต้องมาคอยหวาดระแวงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้คือตัดอันนี้ไปเลยอะตัดความคิดอะไรต่างๆไปเลยอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้านะคะให้อยู่กับปัจจุบันให้มากๆพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากๆแล้วให้จำไว้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์นี้นั่นหมายความว่าต่อให้คุณคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอเขาจะดีอย่างนั้นจริงหรอเขาจะจริงจังกับเราได้แบบจริงๆหรอเขาจะหยุดอยู่ที่เราได้จริงหรอ อย่างเงี้ย เชื่อเถอะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งคิดลบ แต่ก็ไม่ต้องไปคาดหวังจนเกินไปเพราะอย่างที่บอกอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่ามันก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ในความสัมพันธ์ในวันหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะคะ ให้จำเอาไว้ว่า ตัวเราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวนะคะให้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วกันคืออย่าไป ยึดติดกับใครหรืออะไรมากมายนัก ให้มีความสุขกับปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยรู้ว่าโอเครักกันมีความสุขแค่นั้นพอไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตไม่ต้องไปกังวลว่าวันหนึ่งเราจะสูญเสียหรืออะไรถ้ามันต้องจบมันก็ต้องจบ ถ้าหมดบุญหมดวาสนาต่อกันมันก็แยกย้ายกันไปก็จบกันไปแต่พูดแบบนี้ไม่ต้องไปกังวลนะคะคือมันมีแนวโน้มว่าคุณกับเขามันจะอยู่กันได้นานจะอยู่กันแบบยาวๆ มันก็ขึ้นอยู่กับการประคับประคองการ ทำความเข้าใจการเรียนรู้การใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันคุณกับเขาเข้ากันได้ดีแค่ไหนปรับตัวเข้าหากันได้แค่ไหนด้วยนะคะ แล้วก็เราเชื่อว่าพอผ่านเวลาไปคุณจะรู้จักเขามากขึ้นต่อให้เขาจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวอารมณ์อ่อนไหวแบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้คุณรู้จักเขาแหละคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงวันดีคืนดีเขาหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้วิธีรับมือกับเขา มันก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ด้วยอะนะคะ การเรียนรู้และการปรับตัว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะรายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่างนะคะ Line ID อยู่ในช่อง description นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ